สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Wonderful Package นะคะ ก็มีแพ็กเกจนะคะ ห้องพักและตั๋วเครื่องบินไปฮ่องกงนะคะ บอกเลยว่าแพ็กเกจนี้คุ้มสุดๆค่ะ เพราะว่าทุกคนจะได้พักโรงแรมระดับ 5 ดาวกันเลยนะคะ และบินโดยสายการบิน Greater Bay Airlines แพ็กเกจนี้นะคะมีชื่อว่า Family Dining นะคะ ทุกคนนะคะจะได้เข้าพักที่โรงแรมมาโคโปโลฮ่องกงโฮเทลนะคะ โรงแรมนี้นะคะตั้งอยู่ในย่านแหล่งช้อปปิ้งอย่างจิมซาจุยด้วยค่ะ บอกเลยว่าสายช็อปถูกใจแน่นอนค่ะ หรือทุกคนนะคะจะเดินไปชมวิวนะคะ ที่ลาน Ocean Terminal ได้นะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ ลมเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยค่ะ ในส่วนของห้องพักนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าทุกคนจะได้พักห้อง Deluxe Room ค่ะ บอกเลยว่าห้องตกแต่งหรูหรามากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันจริงๆค่ะสำหรับใครที่เข้าพัก 2 คืนนะคะ ก็จะได้ gift voucher มูลค่า 600 เหรียญฮ่องกง พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ ถ้าพัก 3 คืนค่ะ ก็จะได้เพิ่มอีก 300 เหรียญฮ่องกงค่ะ และจะได้ไวน์แดงฟรีอีก 1 ขวดด้วยค่ะ voucher นี้นะคะต้องบอกเลยว่าทุกคนนะคะสามารถนำไปใช้ในร้านอาหารของทางโรงแรมได้ทุกร้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารซูซีน่านะคะ ซึ่งบอกเลยว่าห้องอาหารนี้นะคะ เป็นสไตล์อิตาเลียนแบบต้นตำรับค่ะ วิวบรรยากาศในห้องนะคะ ก็จะมองเห็นอ่าววิกตอเรียค่ะ และต่อมาคือล็อบบี้เลาส์ค่ะ จุดนี้นะคะทุกคนสามารถเข้าไปทานอาหารเที่ยงหรืออาหารว่างยามบ่ายก็ได้ค่ะ สามารถสั่งค็อกเทลทานได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะบอกเลยว่าเพียง 15,900 บาทค่ะสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปที่ LINE แอดของเราได้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปดูแพ็กเกจดีๆของเรานะคะ ที่ www.wonderfulpackage.com นะคะ และที่สำคัญค่ะปออยากฝากติดตามไว้นะคะ เพราะปอจะมีอะไรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆตลอดเลยค่ะ ฝากติดตาม Wonderful Package ไว้ด้วยค่ะทุกคน บ๊ายบาย